สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไฟไหม้
ตอนนี้เอาแอลกับน้องตากำลังเดินทางกลับเนาะนะคะพอดีนะคะไฟไหม้อีกแล้วนะ เอฟ ซี อ่าตอนนี้ก็ไหม้อ่าริมข้างทางเนาะนะคะ
จ้า จ้า
ยันถือสายไฟดีไฟ รับว่าเนาะนะคะ ตอนนี้ก็อ่าริมนะอ่านะคะข้างทางระหว่างทางไปกกตูมกับกกอกนะคะ เอฟ ซี
ไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
อืม อืม
คุณไฟไหม้แล้วอ่ะ
เยอะเลยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บ ไหม้หมดเลยค่ะตอนนี้ก็ นู่นค่ะนะคะบนนู้นก็ไหม้
นี่นี่นี่จะไปไม่ไม่ไป
อ่า แอลคิดว่ามันน่าจะไหม้แบบนี้ทุกปีหรือเปล่านะคะเพราะว่า
อ่ะ
ก็ ไม่เห็นว่าอ่าอะไรเนาะนะคะเพราะตอนนี้ก็ อ่าส่วนหนึ่งของด้านหลังนะคะอ่า ของ
เฮ้ยไฟมีนะ
มุมกกอกเนาะนะคะก็ไหม้เช่นกันนะคะ อืม อ่า คืนนี้นะคะ อ่าอากาศคงจะร้อนนะคะทำให้อ่า เกิดการปฏิสนธิเนาะนะคะทำให้นะคะไฟไหม้ป่าได้เนาะนะคะ เราก็ต้องมองในแง่นี้ไว้ดีกว่าเนาะนะคะ แต่ดูท่าแล้วนะคะน่าจะไปเรื่อยๆนะคะสำหรับไฟ
ไปเนี่ยเนี่ย
หนูกลัวไหม
กลัว
เดี๋ยวเราจะพากลับแล้วนะ อ่าอ่าด้านหลังของแอลที่ถ่ายนี้ก็คือไปกกอกนะ เอฟ ซี นะคะ อ่า เดี๋ยวด้านนี้นะคะ
ไฟ ไฟไม่หมดเลย
ด้านนี้ก็จะไปกกตูม
ไฟไฟหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้ไฟไฟไหม้ระหว่างข้างทางของเรานะคะที่เรากำลังจะกลับบ้านเนาะน้องตาเนาะ
จะกลับมาเนี่ย
ฮะ
จะกลับเนี่ย
หันหน้าหาแม่สิ ทำไมนะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ก็จะกลับสิลูกเพราะเราอยู่ถนนไงคะ
เขาจะว่าไฟนี่หนูน่ะ
ไหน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  โอ
นี่
้
ดูดูดูนี่ไง
อ่าด้านบนน่าจะเป็นแถวยาวอยู่นะคะแต่ว่าอ่ะน่าจะ
หนูจะได้
ไม่เฉพาะใบไม้ที่มันแห้งเนาะนะคะไม่ใช่ใบไม้ที่มันอ่า
กลับ
อ่ะนะคะเป็นต้นใหญ่เนาะนะคะใบไม้ที่แห้งนะคะทำให้แบบ
ไฟไฟไม่
อ่าแต่ว่าอ่านี่แหละค่ะกลุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะเนาะนะคะ
ไม่ตา ไฟไฟ
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยเนาะนะคะ
ไฟไฟ ไฟไม่
โอ้ยเอาแข้งแม่อะไรแม่เอ็ดคลิปอยู่
ไฟไม่หน่อย
กระโพดกระโพดแท้นะคะ คลิปนี้ก็นะคะ
วันนี้จะพูดเนี่ยได้กลับไหมเนี่ย
เอาแค่นี้ก่อนเนาะนะคะค่ำมืดแล้วนะคะ ก็กลัวเหมือนกันค่ะแอลเนาะ
เลยเลย เลย
ถามว่า
ไหน
ฮะ
นี่ไหน
ครับ
นี่ นี่
อะไร
ไหน
ฮะ นั่งอีลูกนั่งดี
ไหน ไป
ก็นะคะ ท้องฟ้ายามแลงเนาะ เราออกมาจากอ่า นั่นนะคะกกอกเมื่อกี้นะคะก็บรรยากาศยามแลง สวยทีเดียวทีเดียวเนาะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหุบเขาล้อมรอบนะถนนตรงนี้ก็โล่งนะ
ไฟไฟไหม้หมดเลย
อ่ะชิลงมาเฮดเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย น้อง
ไหน
นี่นี่ไฟไหม้
เออนะคะไฟยังเยอะเลยค่ะตอนนี้เนี่ย
เออนี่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 ก็ต่ำนี่เนี่ย
ไป กลับบ้าน ไปกลัว
ปะ
ไป นะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะคะ
ไฟไหม้ไฟ
อ่ะ พาน้องมุกตาดูเฉยๆค่ะว่า
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้อีกแล้ว
ไฟไหม้
ไป
ไฟไหม้
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ